รถคันนี้โดนแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปไหว้หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์กันค่ะ อ้าวอันลืม
แถวไหนครับแถวไหนครับ
แถวเอ่อวังน้อยค่ะ
เฮ้ยหนองแค
อ้าวเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยพูดผิดละ
ไปไม่รู้เป็นสิบสิบรอบแล้ว
โอ้โหคนเรามันก็ลืมกันได้
ไปหาอ่านนะครับประวัติ หลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์นะครับเอ่ออยู่ริมคลองระพีพัฒน์
ไปได้นะคะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ใครจะไปก็ไปได้นะคะทริปนี้เราจะไปเที่ยววัดกันค่ะ
ใครอยากไปยกมือขึ้น
เดินทางกันเลยค่ะ
ไปก็ไปด้วยกันนะ
ไปกับเรื่องไม่เอานะ
ไปคนเดียวไม่เอาหรอก <laughs>
เรากำลังเดินทางกันเลยค่ะ
ตอนนี้กำลังถึงวังน้อยครับวังน้อย วังน้อยนะครับไม่ใช่วังใหญ่
เข้าสู่โหมดการเดินทางของเรา
วังน้อยนะครับแยกซ้ายก็เข้าอยุธยาทางโรจนะครับโรจนะ
ถ้าไปขวาล่ะลูกพี่
ไปขวาไม่มีทางไปครับเป็นอะไรไม่รู้ไอเนี่ยกั้นๆไว้เนี่ยไปเด็ก
ฟุตบาท
รถพังเลย
ต้องเดินหน้าอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่แล้ว อ้าวเงียบกริบ
ยาวไปยาวไป
เงียบกริบเงียบกริบ
อะไรเงียบอ่ะ การพูดใช่ไหม
ได้แล้ว
เอาซีก็ไปเรื่อยๆ
จะคุยเรื่องอะไรดีมันจะจะเล่าเรื่องอะไรดี
เล่าเรื่องอะไรดีอ่ะ
ตอนนี้สมองนึกไม่ออกว่าง่วงนอน
เอา ง่วงนอนเฮ้ยง่วงไม่ได้เพราะตัวเองขับรถ ง่วงไม่ได้ง่วงไม่ได้ อุ้ยรถคันนี้น่ากลัว สิบล้อ มอซอทุกกัน
ขออ่าวันนี้จะมาถามแฟนเพจแฟนเพจเอ้ยอะไรแฟนอะไรดี เอฟ ซี เอฟ ซี จะถามว่า รักสิบล้อต้องรอกี่โมง
เอ้ยรับสิบล้อรักสิบล้อก็ต้องรอ สองโมง
อุ้ยมันนอก มันนอก
รักสิบล้อก็ต้องรอสิบโมงแหม ตามให้ทันหน่อยสิลูกพี่ เอาละค่ะ ตอนนี้อุ้ยทะเบียนรถข้างหน้าอะไรน่ะ
เก้าหนึ่งสองสามนะครับเก้าหนึ่งหมายถึงเลขแห่งความสำเร็จนะครับสองสามนะครับหมายถึงเลขเสน่ห์นะครับถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนเสน่ห์น้ำมันพลายนะครับสองสามเกิดใครอยากมีเสน่ห์นะครับใช้เลยนะครับสองสามสามสองนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นมือมือถือ
ส่วนใหญ่จะเน้นเบอร์มือถือนะครับ หนึ่งสองหนึ่งสองนี่เอ่อมันเกี่ยวกับอารมณ์นะครับอารมณ์แปรปรวนนะครับหงุดหงิดง่ายครับส่งผลเกี่ยวกับทางด้านอารมณ์
โอเคค่ะ คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังคลิปหน้าค่ะ กดติดตามนะคะ
พลังงานตัวเลขครับพลังงานตัวเลข
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาเล่าเรื่องพลังงานตัวเลขให้ฟัง